Your day breaks, your mind aches. You find that all the words of kindness linger on when she no longer needs you. She wakes up, she makes up, she takes her time and doesn't feel she has to hurry. She no longer needs you, and in her eyes you see nothing. No sign of love behind the tears cried for no one. A love that should have lasted years. You want her, you need her, and yet you don't believe her when she says her love is dead. You think she needs you, and in her eyes you see nothing. No sign of love behind the tears cry for no one. A love that should have lasted years. You stay home, she goes out. She said that long ago she knew someone, but now he's gone, she doesn't need him. Your day breaks, your mind aches. There will be time then all the things she said will fill your head. You won't forget her, and in her eyes you see nothing. No sign of love behind the tears cried for no one. A love that should have lasted years.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะพบกันอีกครั้งหนึ่งเพลงเพลินๆกับ บี บี อ้อยเพลินพิศพินิจชัยนะคะ เพลงที่จบไปเป็นเพลงรัก อีกเพลงหนึ่งของคณะสี่เต่าทองหรือคณะ The Beatles ที่หลายๆคนโปรดปราน แต่ความหมายของเพลงนี้ที่ชื่อว่าเพลง For No One ซึ่งแปลว่า ฉันไม่มีใครอีกแล้ว ไม่เหลือใครอีกแล้ว เพลงนี้กล่าวถึงชีวิตคู่ที่เหือดแห้ง ว่างเปล่า แม้อยู่ด้วยกัน ก็ดูเหมือนไกลกัน อยู่กันแบบสังกตาย เหมือนรอระเบิดเวลา ซึ่งในที่สุด ก็จะต้องจากกันไปอย่างแน่นอน และเราก็ไม่ได้อยู่ในหัวใจเขาอีกต่อไปแล้ว เป็นเพลงที่เศร้ามาก การ arrange ดนตรี เนื้อหาของเพลง การใช้คำ อัจฉริยะมาก แต่ฟังแล้วมันหดหู่ มันเพราะจริงนะคะ แต่ฟังแล้วรู้สึกมัน น้ำตาไหลเพราะว่ารู้สึก มันไม่ มันไม่อิ่ม มันทำให้เราหิวโหยว่าโอ้โหทำไมโลกนี้ช่างโหดร้าย แล้วในบีบีกล่าวเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ ไบเบิลได้พูดถึง ตรงกันข้าม ไม่ใช่ for no one but we have someone ท่านผู้นี้ก็คือความรักของพระเยซูคริสต์ ที่ไบเบิลกล่าวไว้ว่า พระองค์ไม่มีวันทอดทิ้งเรา พระองค์ไม่มีวันที่จะปล่อยให้เรานั้น เฉาตาย แต่พระองค์ ทรงเป็นความหวังของเรา พระองค์ทรงอวยพรเรา จะปกป้องเรา เพราะอะไรคะ เพราะพระองค์รักเรามาก มากขนาดพระองค์สลักชื่อเราไว้บนฝ่ามือของพระองค์ และเราเป็นดุจแก้วตาดวงใจของพระองค์ นี่เป็นข่าวดีใช่ไหมคะเพื่อนๆ ที่เรารู้ว่ามีคนบางคน ที่รักเราได้มากมายขนาดนี้ แม้ว่าเราจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ พระเยซูรักเรามาก ถึงขนาด ยอมตายเพื่อเรา เพื่อเราจะไม่ต้อง รับกรรมรับเวรในความผิดความบาปของเราในอดีต ปัจจุบันและอนาคต พระองค์รับแทนไปหมดแล้ว ถ้าเราเชื่อเรื่องนี้ เราจะเป็นบุคคลหนึ่งที่เต็มอิ่มไปด้วยความรัก และเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักนิรันดร ที่พระองค์จะรักเราตลอดไป อยากให้เพื่อนๆลอง เปิดใจรับความรัก แบบนี้เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆดูสิคะ แล้วเราจะรู้ว่า เรามี someone who love us และพระองค์รอเราอยู่ พบกันใหม่เพลงข้างหน้าต่อไปดูซิว่าอ้อยจะร้องเพลงอะไรให้ฟัง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ